เวลาใช้มันง่าย เมื่อกี้ได้ยินอยู่มันก็บอก500 500
ผมก็เลย
ได้ยินอยู่เหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าบอกคุณแบงค์หรือเปล่า
อ๋อครับครับ ครับผม
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
อย่าถ่ายหน่อยนะครับ อย่าถ่ายหน่อยนะครับ